สวัสดีครับในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนอันนี้แอดมินขออนุญาตเรียกมันว่าสงครามแม้ว่ารัสเซียเนี่ยจะบัญญัติว่ามันไม่ใช่สงครามแต่ว่ามันเป็นปฏิบัติการพิเศษทางการทหารก็ตามนอกจากความเสียหายกับอาคารบ้านเรือนมีผู้เสียชีวิตเด็กผู้หญิงมีการอพยพแล้วการต่อสู้ทางเศรษฐกิจก็หนักเช่นกันนะครับมีการคว่ำบาตรรัสเซียนี่หลายอย่างแต่ว่าสิ่งที่เราได้ยินตามสื่อต่างๆในส่วนมากรัสเซียแทบไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะครับกลับเป็นว่าสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปที่ได้รับผลกระทบหนักใกล้ตายใกล้วอดวายใกล้เจ๊งล้มละลายทำไมถึงเป็นแบบนั้นอันนี้เราก็ต้องพิจารณาว่าข้อมูลนี้มาจากไหนอย่างไรนะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็นหนี้เงินเฟ้อเศรษฐกิจตกต่ำใกล้จะเจ๊งแล้วคนตายจากโรคระบาดนี่เกลื่อนถนนเต็มลำรถแต่ว่ากับประเทศอย่างเกาหลีเหนือจีนแล้วก็รัสเซียเศรษฐกิจโตมั่งคั่งเกิดโรคระบาดนิดๆหน่อยหรือว่าไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวอันนี้เราก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับกรณีคว่ำบาตรรัสเซียก็เหมือนกันมีการประเมินแล้วจึงตัดสินใจคว่ำแน่นอนว่าช่วงแรกอาจเกิดผลกระทบบ้างแต่ก็มีแนวทางสำรองนี่อยู่แล้วอย่างกรณีของก๊าซและก็น้ำมันประเทศในยุโรปไม่ถึงขั้นตายนะครับก็จะมีบางประเทศที่ไม่คว่ำบาตรทันทีแต่ก็ทยอยลดจากสถานการณ์แบบนี้จะไปเร่งให้อุตสาหกรรมรถไฟฟ้าหรือว่าพลังงานจากไฟฟ้านี่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วเทคโนโลยีต่างๆที่ถูกนโยบายนี้กดไว้ก็จะถูกปล่อยออกมาก่อนกำหนดความสำคัญของน้ำมันจะลดลงไปจริงๆแล้วในยุโรปก็มีนโยบายใช้รถไฟฟ้า 100% ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้อยู่แล้วนะครับก็แสดงว่ามีเทคโนโลยีนี้อยู่แล้วแต่ว่าเทคโนโลยีรถไฟฟ้ามันถูกจำกัดไว้เพราะว่าน้ำมันเป็นการถ่วงดุลอำนาจของโลกแล้วมันก็ยังมีความจำเป็นทางนโยบายอยู่นะครับรัสเซียนี่หวังขายก๊าซแล้วก็น้ำมันให้กับจีนหลายคนอาจจะมองว่าเป็นตลาดใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนให้ความสำคัญกับรถไฟฟ้านี่มากแล้วก็จีนก็มีเทคโนโลยีเยอะรัสเซียหวังจะขายน้ำมันให้กับจีนก็คงขายได้ในปริมาณที่ไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นรัสเซียนี่เจ็บแล้วก็จะเจ็บหนักขึ้นเรื่อยๆเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมันอาจจะนำไปสู่เทคโนโลยีที่เป็นจุดจบของน้ำมันเร็วขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนปฏิบัติการลุกรานยูเครนของรัสเซียนะครับแน่นอนว่าไม่ได้เป็นไปตามที่รัสเซียนี่คิดไว้จากหน่วยข่าวกรองของอังกฤษรายงานว่าไม่มีใครกล้ารายงานความจริงในยูเครนให้กับปูตินได้รู้ทำให้ปูตินเนี่ยคาดการผิดหลายเรื่องซึ่งเราก็ต้องเข้าใจนะครับถ้ารายงานตรงๆเนี่ยก็ไม่เข้าหูปูตินอีกพวกคนมีอำนาจแล้วก็อายุเยอะๆแล้วเนี่ยก็จะชอบฟังในสิ่งที่ดีๆกับตัวเองไม่อยากฟังในสิ่งที่ไม่ดีขืนพูดไม่เข้าหูโดนปลดเอาง่ายๆนะครับเสียเปรียบต้องบอกว่ายังพอได้เปรียบโดนตีแตกพ่ายก็ต้องบอกว่าไม่มีก็แค่ปรับทัพใหม่ ปูตินไม่รู้ความจริง ก็เลยสั่งกองกำลังภาคพื้นนี่บุกยึดกรุงเคียฟ ขับรถแห่กันมาขบวนรถนี่ยาว 20-30 กิโลเมตร ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ ถูกซุ่มโจมตีเสียหายหนักกว่าเดิม สถานการณ์ไม่เหมือนที่มารายงาน ผู้ปฏิบัติงานเองก็ต้องเอาตัวรอดละครับ หลายคนที่ติดตามข่าวก็คงพอทราบว่ารัสเซียเนี่ยส่งขบวนรถแห่ยาว 20-30 กิโลเมตรเข้ามา มันหายไปไหนหมดแล้วครับ ที่รัสเซียส่งมาแบบนั้น เพราะว่ามีรายงานว่าจะยึดกรุงเคียฟได้แล้ว ก็เลยส่งกำลังเข้ามาดูแล ซึ่งความจริงก็ยังไม่ได้ ในตอนนั้นไม่มีใครกล้ารายงานความจริง เพราะว่าคำสั่งผู้นำก็คือยึดแบบสายฟ้าแลบ ถ้ารายงานว่ายังยึดไม่ได้โดนฟ้าผ่าแน่นะครับ ผู้นำก็เลยได้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ก็เลยสั่งให้แห่กันเข้ามา นอกจากจะโดนปืนใหญ่ยิงถล่มถูกซุ่มโจมตีจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังแล้วนะครับ สิ่งที่มีบทบาทในการทำลายขบวนรถก็คือโดรน แอดมินไม่ได้หมายถึงเบลักต้า TB2 นะครับ แต่ว่าเป็นโดรนแบบชาวบ้านใบพัดธรรมดานี่แหละครับ ที่ชาวยูเครนจัดตั้งขึ้น มีการติดระเบิดนี้ไปด้วย ด้วยความที่มันตัวเล็กสังเกตเห็นยาก ก็ไปหย่อนใส่รัสเซียแบบง่ายๆ นอกจากนั้นก็ยังเป็นโดรนลาดตระเวนนี้ได้ด้วยนะครับ แจ้งพิกัดให้กับปืนใหญ่ได้รับทราบ ถ้าจะบอกว่าขบวนรถแห่ของรัสเซียละลายก็ได้ เพราะว่าที่เหลือรอดก็ถอยกลับไปยังเบลารุส แน่นอนว่าขบวนรถกลับไปนี่สั้นกว่าเดิมเยอะแล้วครับ สิ่งที่สื่อต่างประเทศให้ความสนใจก็คือปูตินได้รับข้อมูลสถานการณ์ที่แท้จริงหรือไม่ในตอนนี้ เพราะว่ามันมีผลกับการตัดสินใจ ซึ่งแน่นอนว่าจะหาคนไปรายงานตรงๆกับปูตินนี่ยากมาก ขนาดรัฐมนตรีกลาโหมเพื่อนรักยังโดนด่าหัวใจวายมาแล้ว ก็คงทำได้แค่ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน ผู้นำก็สั่งลงมา ผู้ปฏิบัติการก็ขาขวิดกันไปไม่พอใจนี่โดนปลดนะครับ ล่าสุดปูตินสั่งให้จ่ายเงินค่าก๊าซเป็นเงินรูเบิลเป็นการตอบโต้ ก็เอาแต่ใจปูตินนี่เป็นหลัก แต่ว่าความจริงก็มีสัญญาซื้อขายกันอยู่นะครับ ว่าจะจ่ายด้วยเงินดอลลาร์กับยูโร ปูตินจะมาเป่งกล้ามแบบนี้ไม่ได้ ในที่สุดเรื่องนี้ก็ต้องชะลอออกไป มันก็น่าคิดว่าถ้าปูตินเนี่ยรับรู้สถานการณ์จริงในตอนนี้ท่าทีของปูตินจะเป็นอย่างไรล่ะครับ บางทีคนที่หัวใจวายเนี่ยอาจจะไม่ใช่รัฐมนตรีกลาโหมอย่างเซอร์กีซอยกู แต่ว่าอาจจะเป็นปูตินเอง อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ